เพศวิถีศึกษาไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไป ทับความเชื่อแบบเดิมๆได้เลยว่าสอนแล้วเหมือนชี้โพรงให้กระรอก ทำไมต้องจัดการเรียนรู้เรื่องเพศวิถีศึกษา การมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศจะนำไปสู่ปัญหาทั้งในระดับบุคคลและระดับสังคม รวมถึงมีผลต่อคุณภาพชีวิตของเด็กในอนาคต เช่น ท้องไม่พร้อม การยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ปลอดภัย โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น โรคเอดส์ หูดหงอนไก่ และหนองใน การถูกล่อลวง ทำร้าย ล่วงเกินทางกาย หรือถูกกระทำรุนแรงทางเพศ การดูถูกเหยียดหยามหรือบูลลี่ ทำให้อับอายในเรื่องเพศ ถูกละเมิดสิทธิ การเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก บังคับข่มขู่ให้ทำตามที่ต้องการจากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า หรือผู้ใหญ่ใกล้ตัว เป็นต้น ดังนั้น เป้าหมายของเพศวิถีศึกษา หรือ ซี เอส อี Comprehensive Sexuality Education คือ เน้นให้เด็กมีความคิดเชิงบวกต่อเรื่องเพศ และสัมพันธภาพทางเพศที่ปลอดภัย เข้าถึงข้อมูลที่น่าเชื่อถือ นำมาใช้เพื่อการดูแลตนเองอย่างปลอดภัย และแสดงออกตัดสินใจได้อย่างอิสระ และเคารพต่อเพศวิถีที่หลากหลาย รวมถึงทำให้เด็กเข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น พัฒนาสัมพันธภาพทางสังคม และความสัมพันธ์ทางเพศที่เคารพกันและกัน คำนึงถึงผลกระทบจากการตัดสินใจของตนเอง สามารถเผชิญและจัดการการดำเนินชีวิตอย่างรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น อีกทั้งเข้าใจและสามารถปกป้องสิทธิของตนเองได้อย่างยั่งยืนและตลอดชีวิต โรงเรียนและครูจึงมีส่วนสำคัญในการจัดการเรียนรู้เรื่องเพศวิถีศึกษา หนึ่ง การใช้เนื้อหาและเวลาเรียนให้เหมาะสมต่อช่วงวัย และครอบคลุมทั้ง หก มิติ คือ หนึ่ง พัฒนาการแต่ละช่วงวัย สอง สัมพันธภาพกับผู้อื่น สาม การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล สี่ พฤติกรรมทางเพศ ห้า สุขภาพทางเพศ หก บริบททางสังคม และวัฒนธรรมที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องเพศ ไม่ควรเลือกสอนเฉพาะเนื้อหาที่ครูสะดวกใจ แต่ไม่ตรงกับความสนใจของผู้เรียน สอง สังเคราะห์และบูรณาการเนื้อหาที่เรียน กับสาระการเรียนรู้ มาตรฐาน และตัวชี้วัดในแต่ละระดับชั้น สาม จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่หลากหลายและเหมาะสม มีการใช้คำถาม การฟัง สรุปประเด็น กระตุ้นให้มีการถกเถียงและคิดต่อ เพื่อให้เกิดความตระหนัก เรียนรู้ เกิดทักษะคิดวิเคราะห์ วิพากษ์ สร้างสรรค์ แก้ปัญหา ตัดสินใจ การหาข่าวสารข้อมูล สี่ จัดการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วม ให้เด็กเกิดปฏิสัมพันธ์แบบมีส่วนร่วม ได้ทำกิจกรรม ได้คิด ได้พูด ได้หาข้อสรุป และร่วมการประเมิน ห้า ใช้สถานการณ์ เหตุการณ์จริงในชีวิตประจำวัน นำมาให้เด็กรู้จักคาดการณ์ คิดวิเคราะห์ หาสาเหตุที่เกิดผลขึ้น เพื่อหาคำตอบ และแนวทางแก้ปัญหาและป้องกันตนเอง รวมทั้งเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หก สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยสำหรับผู้เรียน ทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัย กล้าถามในเรื่องที่สงสัย แทนที่จะปล่อยให้เรียนรู้เอง ครูต้องไม่ชี้ผิด ชี้ถูก แต่ให้เด็กได้คิด และเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง เจ็ด ครูต้องมีแรงบันดาลใจ และพร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เด็ก ให้เด็กมีทางเลือกมากกว่าการห้าม ชี้ให้เห็นคุณค่าของตนเอง เห็นคุณค่า และเคารพสิทธิของผู้อื่น แปด ประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง เน้นให้เด็กมีพฤติกรรมการดูแลสุขภาวะทางเพศ ในชีวิตประจำวันของตนเองในทางที่ดีขึ้น สำหรับพ่อแม่และครอบครัวก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน เพราะจุดเริ่มต้นที่ดีมาจากครอบครัว หนึ่ง การคุยเรื่องเพศ ไม่ใช่คุยแต่เรื่องเพศสัมพันธ์ แต่คุยกันตั้งแต่เรื่องร่างกาย สังคมวัฒนธรรม ความแตกต่างระหว่างเพศ การคบเพื่อน สอง คุยเรื่องเพศ คือการสอนทักษะชีวิตให้ลูกหลาน สาม ฟังอย่างตั้งใจ ฟังให้จบ อย่าด่วนตัดสินอะไรถูกผิด อย่ารีบตอบคำถามเด็ก สี่ ใส่ใจ พูดคุยกับลูกบ่อยๆ หมั่นถามความเห็นลูก เข้าใจยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ห้า อย่าขู่ให้กลัว อย่าล้อเลียน อย่าประชดประชันและเกรี้ยวกราดใส่เด็ก หก อย่ากังวลว่าเราต้องรู้ทุกเรื่อง เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยลดปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศสำหรับเด็กๆยุคใหม่ได้แล้ว สามารถค้นหาคู่มือจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาของแต่ละระดับชั้น และการส่งเสริมสุขภาวะเด็กและเยาวชนต่างๆ ได้ที่ childimpact dot co.